ขายของเก่าสุผู้สุคน มื้อนี้ก็บ่มีเวียกบ่มีงานครับ มั่งของเก่าไปขายครับ แต่แต่เก่านี่ตกรุ่น ทางเราก็ รับซื้อ มีอะไรกิ่งกลางมา ราคาตามสภาพตามน้ำหนัก ตามปริมาณ ถูกแพง เนี่ยวันนี้เราจะของเก่าหมดเลย ส่วนของดีก็มีทางนี้ ห้าสองสามศูนย์ แล้วก็เครื่องสี เจ็ดห้าสามห้า นี่ตัวนี้ตัวละ ห้าพันแปด ไม่รวมส่ง นี่ก็จะเป็นเครื่องสีตัวนี้รุ่นนี้ Canon สามสามแปดศูนย์ ใช้งานได้เหมือนกัน ภาพไม่สวยเท่าไหร่เอาไปทำเอง นี่ก็จะประมาณนี้ครับ ใครอยากได้อะไรตัวใดก็ กิ่งกลางครับอะไรก็มีถอดถอดได้ไปแล้วครับ อะไรแล้วก็ถอดแยกไปหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นพวก ไก่ของเก่า เศษเหล็กพลาสติกนะครับที่หมดประโยชน์แล้ว ส่วนของดีๆเขาก็ถอดเก็บไว้เป็นอะไร เป็นที่เรียบร้อย นะครับ อยากได้ตัวใดชิ้นใดก็ กิ้งกัง สอบถามได้ ว่ามีไม่มี ได้ครับเด้อ นี่ประมาณนี้แหละ ของห้าง นี่พลาสติกกรอบกรอบหมดแล้ว กรอบจนนี้หมดที่กรอบ ผ่านมาเบิ่งครับมื้อนี้ก็เอาไปรถนึงแล้วเดี๋ยวเอาขึ้นรถเดี๋ยวไปดูอัปเดต ราคาของห้าง ว่าโลจากบาทมื้อนี้ แต่กันนี้คือเก่า หกพันหกร้อย อันนี้ก็ที่เป็นพวกแผงวงจร นี่พี่น้องนี่ แยกขาย แยกราคา แดดก็ร้อนโอ้ย ทางนี้ราคาดีก็ กี่กลางมา เสร็จสับ ว่างจากงานซ่อมครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง เจ็ดห้าสามห้า ทำสภาพเลยครับภาพไม่สวย อันนี้ อาร์ สี่พัน ซีล็อก ภาพไม่สวยอันนี้ก็ห้าสองสามศูนย์ครับ เอาไปทำเองจอสวยงามพระรามสอง จอสวย นี่อะไรใช้ได้ก็อยู่ประมาณนี้ส่วนนี้ ส่วนทางนี้ก็จะเป็น ของห้าง ของเก่า นะครับ แล้วก็รับซื้อตัวฟ้าเมืองไทยครับมีกับกีกลางมาเลยนะครับเนาะ ก็ รับซื้อมัดครับ อันนี้ก็ที่เป็นทองแดงครับถอดออก รับซื้อทุกสิ่งทุกอย่างแหละครับ แอร์ ทีวีตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่าง นะครับเราก็รับซื้อหมดนะครับ มีอะไรขายเราซื้อหมด เครื่องดีเครื่องเสีย นี่ นี่พวกแผงวงจรต่างๆเครื่องเปิดติดทุกตัวครับ ส่วนเครื่องดีก็จะอยู่ฝั่งนู้น ใครอยากได้พร้อมใช้ก็มีกินกลางเลย โทรมาทำให้ได้ ราคา ถูกๆแต่ก็ค่าช่างก็ จ้างช่างมาทำ นะครับเนาะ กระซิบประมาณนี้แหละครับ อากาศแดดอะ เปรี้ยงๆอย่างน้อย มีสายไฟ สายไฟมาตรฐานนะครับใครอยากได้ นี่ไงคือเก่า ห้าสองสามศูนย์จอสวยทุกตัวอาจจะมีเหลืองๆนี่ ก็เก็บสีเก็บรายละเอียดใหม่ใช้ได้ นี่เป็นแคนนอน อาร์ เจ็ดหนึ่ง อันนี้จะเป็น สาม สองสี่ห้า นี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สามสามแปดศูนย์ เครื่องเปิดติดใช้ได้ ฝาข้างแตก ต้องทำฝาข้างใหม่ เปิดให้เบิ้ง สิหาว่าคุย เปิดให้เบิ้ง นี่ มันก็มีอยู่นี่ เครื่องหมึกสีนี้ไม่ได้สีนี้พุ่น เยลโล่ มันมีหมึกอยู่ด้วยครับ เนี่ย นั่น ประมาณนี้ ส่วนทางในนี่ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้แผงต่างๆ เทสแล้ว รับรอง ว่าผิดหวัง อัปเดตสถานการณ์วันนี้ นี่เห็นมั้ยนี่ นี่เป็นพวกของเก่าต่างๆอันใด แตกหักนะครับกระทุบ แต่ว่าค้อนเสีย ตัวอย่างประมาณนี้ครับ แล้วก็ครับซื้อปกติอะไร เล็กๆน้อยๆตัวใดตัวละร้อยสองร้อยก็ขาย ก็จะอยากได้ ขายให้ได้หมด ทักมาถามว่ามีอะไรตัวนั้นตัวนี้บ้องเสียครับ สำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ นะ สำนักงานใหญ่ ใกล้ๆมาไหน เข้ากับไปคือเก่า อยากได้อะไรตัวใดกันมั้ยเสียว สอบถามเอา ก็อีเทศให้ว่าใส่ได้บ่ใส่ได้บ่ ที่นะครับก่อนที่ส่ง อะไรทุกตัวรับประกันทุกตัว ใช้บ่ได้คืนเงิน คืนเงินคืนเงินจังได๋ก็คืนเงิน คืนคือเก่า ใส่บ่ได้ก็คืนเงินนะครับเนาะมันก็บ่เสีย สมดุลการค้า ราคาถูกราคาถูก ขอบคุณที่เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กด ซับสไครบ์ ติดตามให้พร้อม ขึ้นมาไปทุบกับหาค้อนบ่พอได้ป่ะเนี่ย จะเสียไปไส เอ้ยเห็นแล้วก็บ่เมียนกันเนาะ มืดหลายวะ นี่นะครับ โอ้ยแดดก็ร้อน อันนี้ก็เป็นอะไรไหมครับนี่พวกลูกดำลูกหยัง อะไรไหมเขาก็มี แผงต่างๆอันนี้ลูกดำจักรุ่นไหนบุนี่ อยู่ในนี่ ทั้งไหนหนาวแล้วอะ ส่งข่าวนะครับตอนนี้มันหนาวอยู่ พักยกครับพักยก จะค่อยลืมมาอีก แดดร้อนมื้อนี้ เมื่อวานนี้ใครแน่บ่ร้อนปานใด แต่มื้อนี้มันทรงสิร้อนๆนะ ราคาของเก่าก็ตกลงเรื่อยๆครับช่วงนี้ครับ พี่น้องท่านใดมีเครื่องถ่ายเอกสารอะไรที่อยากได้ก็ รกบ้าน ของเก่าว่าง่ายไหม พวกบ้านก็โทรมาครับ ราคาก็ตามระยะทางไกลๆ ไปได้หมด ก็จะเหลือกำไรไว้ให้ เนาะ ซ่อมเขาก็รับซ่อมอยู่คือเก่าแหละครับ ก็ เดี๋ยวนี้ก็สร้างก็ลำบาก อะไรมันถูกเนาะครับ ก็ซ่อม เอาแต่ค่าแรงแหละครับค่าอะไหล่บ่เอา ให้เจ้าของเพิ่นซื้อเอง จักเขาสิซื้อราคาใดมาใส่ให้เพิ่น เดี๋ยวก็ว่ามันดีมันบ่ดีหลายคนหลายคำเว้า โอเค รับเทิร์นครับรับอันนี้อันนี้มันประโยชน์เขาก็ม้างขายครับ เบิ่งแดดดู เพิ่นว่ามันหนาวซั่นแต่เหลียวเบิ่งแดดแล้วมันบ่แม่นติล่ะ ก็เข้ามากันรับชมก็ขอ กดไลค์กดแชร์ ทุกกำลังใจ สวัสดีครับขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม เดี๋ยวคลิปหน้าเขาพาไปขาย จะพาไปดูว่าหน้าโรงงานตาชั่ง ตอนนี้เหล็ก ของเก่าต่างๆ กี่รูและกี่บาท นะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูสักรถ ว่ามันรู้เท่าไหร่ จะได้ก็ขอบคุณ ทุกๆท่าน ที่เข้ามารับชม เลย สุดที่ได้แต่ละบาทพี่น้องเอ้ย ต้องรีบเคี่ยวครับก่อนปีใหม่เขาว่าราคามันจะลง เดือดร้อนโอ้นี่ครับนี่ อันนี้ก็เป็นพวกแผงต่างๆนี่ แผงขยะแผงบอร์ดแผง power สายไฟก็จะอยู่ประมาณนี้ แยกออก ตัวนี้จะเป็นเจ็ด เจ็ดสี่สามห้า เจ็ดสามสี่ สี่ห้าเจ็ดศูนย์นี่เลย เปิดติดนะครับนี่ แต่ว่าจอมันเสียแค่นั้น อยากได้ตัวนี้ก็กิ้งกลางมาได้เลยเด้อครับเด้อ นี่นะครับโอ้ย แดดก็ร้อน เข้ากับเกี่ยว อย่างนั้นนี่นะเกี่ยวเขากับมือแรงกับไปไต้หนูครับคือเขา นี่พาไปไต้หนูยังมือแรง พี่น้อง เนี่ย นี่สายไฟก็แยกออก ลมว้อยๆลมร้อน ลมหนาว ก็แยกเป็นสัดเป็นส่วนครับ เพราะฉะนั้นมันบ่ได้ ขาดทุน คันสั่งรวมก็ ซื้อได้โลละเจ็ดบาทแปดบาทสิบบาทส่ำนั้น จั่งใดก็ขอขอบคุณ ทุกการรับชมการติดตาม เดี๋ยวตอนบ่ายสิพาไปขาย อย่าปาก ว่าตอนนี้เห็นว่าราคาเหล็กมันขึ้นมันขึ้นจักบาท นะครับเนาะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ เดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งตอนบ่ายครับ